ก็เคยอยากจะบอกอีแม่จะอายข้างเมื่อกลัวได้เพลินเกินกลายเป็นสาวเฒ่าสาวน้อยละตาคุณบ้าผิวขาวเพราะอายุถึงสาวก็โลดีจัง ถ้าแม่เลิกทานเขาไม่ไหวจ้ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สวยคือใครถ้าป้าป้อใจดีจะให้จนวันตายอะจะบลายใจถ้าใครห้องมันตาป้าใจคิดจุอย่าหาว่าดูอายเธอจะละคอตีเขาเลยจะให้ไอ้ปีจัง นี่ ละน้อง น้อง ละนะ สวัสดีวัยรุ่นที่หน้าตาดีทุกท่านเลย สวัสดีครับ ตัวเราเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่น ก็มองกล่าวมาก็ ตองอีแม่รักทางและปั้นตึงบ่ยอมมาถึงแพ้มาตอกตึงบอกคือกันให้บอกที่อยู่ให้บ่ได้กันคงบ่ได้กันไปเป็นโลกไปอน้องแต่คนงามมาขอยกมือไว้สร้างเหนือบาตาย โอ๊ยเอา เนี่ย มาว่ามันรุงมาว่ามันนอกสาวว่ามายอกตัวน้องบอกเคยแม่จะบอกอีแม่จะไปทางเมื่อละตัวได้คนละกันละกลายเป็นสาว สาวน้อยละมาหุ่นบางผิวขาวเพราะอายุถึงสาวก็น้องดี จ้า เออเออเจ๊เจ๊ แต่ละครั้งมาไว้วันนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สู้ใครถ้าป้าป้อใจดีจะฮักจังวันตายอะจะบลายใจฮักไทยฮักมันนะป้าชาคิดถึงอย่าหาว่าดูอายเหอะจะละคอตีเขาไม่จะคักไอ้เอ้ยที่จัง นี่ละน้องน้อง ละนะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากเลยสำหรับ เสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดจากหนุ่มๆสาวๆที่หน้าตาดีชาวระยองฮิทุกคนเลยนะคะ ต้องมีฮิด้วยใช่ไหม โอ้โหขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ รางวัลน้ำใจนะเจ้า น่ารักมากเลยอ่ะ ทำเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะเหมือนจะรู้ว่าศิลปินก็ใช้ตังค์เป็นเหมือนกัน ได้มาแล้วร้อยยี่สิบเอ่อ วันนี้ โอ้มีกระเป๋าขออนุญาตเลยนะคะเก็บก่อน น่ารักมากอ่ะในขอเสียงวัยรุ่นหน้าตาดีอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ สุดยอดเลย หน้าตาดีทุกคนเลยเพราะวันนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ ก็ จบลงไปกับเปิดใจสาวแต่อันนี้เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักกับน้องกระแตนะเจ้าเนาะเป็นเพลงกำเมืองอู้ถึงเดี๋ยวขออนุญาตทักทายแฟนๆวัยรุ่นที่หน้าตาดีทุกคนเป็นภาษาบ้านน้องกระแตนิดนึงก่อนแล้วกันนะเจ้า ต้องขอกราบสวัสดีงามๆยังเป็นอากาศแห่งสกามเจ้า เขาบอก เขาบอกสาวเหนือต้องเรียบร้อยและอ่อนช้อย พยายามอยู่ เพราะขัดกับบุคลิกของหมูเหลือเกินนะเป็นนักมวยด้วยนะคะวันนี้ดีใจมากๆเลยอ่ะ เพลงมันๆรออยู่เพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านกำลังลอยคอแล้วก็รอคอยอยากจะพบกับซูเปอร์โมเดลนะคะอีกสักครู่นะคะแน่นอนค่ะวันนี้มีนางแบบสาวสวยจากเวทีซูเปอร์โมเดลมาด้วยนะคะ น้องสาวหนูเอง นี่ วันนี้มาสวยมากอ่ะจริงๆอยากจะเปิดตัวคู่กันนะคะแต่ว่าเออต้องต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่า คนสวยเขาก็จะเล่นตัวนิดนึงนะคะเป็นเรื่องธรรมดา ยังไม่ให้ขึ้นนะตอนนี้ค่ะเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวเอ่อขึ้นมาปุ๊บพวกเราจะหมองนะคะ <laughs> เราก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขอสวยกันก่อนอีกสักสองสามเพลงแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมันกันต่อเลยดีกว่านะคะวันนี้มีเพลงมาฝากเยอะโดยเฉพาะในเพลงอ่าอัลบั้มชุดใหม่ของน้องกระแตนะคะมันกันต่อดีกว่ากับเพลงน่ารักน่ารักเพลงนี้ค่ะรักนะฉึกฉึก เยอะ ปะอ่ะอ่ะอ่ะ มันจะเป็นหน้า เงาเงาเงาหูบะอะหูบะจะงอนไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึงอะงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้ไหมคนที่หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักนะชิชิหัวใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักไม่ชิชิอะถ้าหากอยากงานดึกดึกนะ ฮักนะชิชิคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้เข้าใจปะ มาทำเป็นหน้า เขามาชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียนอันนั้นมาได้เกรียนเข้าใจกันมันนะมามาเลยมาเลยมามองตาก็มีแต่เธอนะเข้ามาฮัลโหลฮัลโหลฮักนะชิชิหัวใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักไม่ชิชิอะถ้าหากอยากงานดึกดึกนะ ฮักนะชิชิคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้เข้าใจปะ เฮ้เฮ้อ่ะ เงาเงาเงาหูมาอะหูมาจะงอนไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึง งอแล้วนะมาคุยกันสิงสิงได้ไหมคนที่หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักนะชิชิหัวใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักนะชิชิถ้าหากอยากงานดึกดึกนะ ฮักนะชิชิคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้เข้าใจปะ เขามาชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียนอันนั้นมาได้เกรียมเข้าใจกันมันนะ มามาเลยมาเลยมามองตาก็มีแต่เธอนะหูมาฮัลโหลฮัลโหลฮักนะชิชิหัวใจมันเต้นตึก ดึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักนะฉึกฉึกอ่ะถ้าฮักกันนะหยุดหยุดนะ ฮักนะฉึกฉึกคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้ฮักนะฉึกฉึกก็ใจมันเต้นดึกดึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักนะฉึกฉึกถ้าฮักกันนะหยุดหยุดนะ ฮักนะฉึกฉึกคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้ใจไป มันจะเป็นหน้าเบอร์ อย่ามัวแต่หน้า สุดๆเลย อะไรนะคะ ม่วนขนาดเลยเนาะโอ้นี่คนบ้านเดียวกันกับเจ้าโอ้ยแต่ละคนบ้านเดียวกันนี่ใจซะนั่นเลย โอ้ยเจอคนบ้านเดียวกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆยืมสองร้อยสิคะ เจอ เจอคนบ้านเดียวกันยืมตังค์เลย ขอบคุณมากมากโอ้ยนี่หนุ่มที่นี่นอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังใจดีอีกต่างหากนะคะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โห สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์เลยนะคะ สุดๆเลยอ่ะ ขอบคุณมากค่ะโอ้ยจริงๆแล้ว เงินนี่มันเป็นวัตถุไปไวนะคะอันตรายนะคะ เก็บเอาไว้ก่อน วัตถุไปไวมากอ่ะจบไปกับรักนะ เฉอะเฉอะวิวิรักนะจุ๊กจุ๊กอะไรเนาะ นี่ถ้าจุ๊กจุ๊กนี่เปลี่ยนเปลี่ยนความหมายเลยนะ นะคะก็เป็นเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของน้องกระแตนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นลุคใหม่ด้วยสนุกสนานกันไปนะคะเหนื่อยหรือยังคะเต้นกันตั้งแต่หัวค่ำไม่เหนื่อยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะ รันยาวเลยแล้วกันวันนี้เขาบอกว่าเลิกกันตีห้านะคะเลิกนะไหวไหมคะ เลิกเสร็จก็ทำบุญตักบาตรร่วมชาติกันเลยตอนเช้าด้วยกันนะคะอ่ะจบไปสองเพลงสนุกสนุกวันนี้เดี๋ยวมีเพลงพิเศษแน่นอนค่ะวันนี้นานๆทีจะได้มาแล้วก็เป็นครั้งแรกของน้องกระแตด้วยที่ได้มาที่นี่นะคะ ใจเย็นๆค่ะ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ขอเสียงวัยรุ่นหน้าตาดีที่ยังไม่มีแฟนหน่อยเร็ว ด้วยด้วยด้วยเอาด้วยไม่มีแฟน